รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเปิดบันทึกกีฬา Sport Magazine นะครับเจอกันประจำทุกคืนวันศุกร์ครับทางช่อง เก้า MCOT HD
กับเราสองคนค่ะเจวรยาโชติรันค่ะ
ผมไม่รถกิ่งแก้วครับ
คุณพี่พร้อมหรือยังคะ
พร้อม พร้อม พร้อม
<laughs> นายกเขาพร้อมแล้วนะคะ
พี่พร้อมแต่พี่ยังไม่รีบ
<laughs> ในตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเอ่อหลายๆท่านนะคะที่เป็นผู้แบบว่าบริหารเนี่ย
อ่า
บริหารประเทศเขาก็ฉีดกันแล้วอืม
ใช่ เขาก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าจะฉีดไปแล้วนะครับ ก็ยังต้องมี Social Distancing แล้วก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัย
ถูกต้อง ใช่แล้วก็เฝ้าระวังกันให้ดีนะคะเพราะว่ามันก็แบบว่าคือถึงแม้ว่ามันจะมีลดลงเบาบางบ้างแต่บางวันก็พุ่งนะ
ใช่ อ่า ใช่บางพื้นที่ก็ยังมีคนที่เรียกว่าเป็นอ่ากลุ่มเสี่ยง
อืม ใช่ค่ะ
และก็ยังติดโควิดกันได้
ค่ะแต่เรื่องของกีฬาของเรานะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราจะไปเฟ้นหาตัวแทนน้องๆเยาวชนที่แบบว่าชื่นชอบเรื่องของกอล์ฟนะคะเพราะว่าน้องๆเขาอาจจะเป็นตัวแทนไปในระดับนานาชาติได้
นะ อ่า ใช่ อาจจะไปแข่งในรายการ Junior World Golf Championship ในอนาคตที่สหรัฐอเมริกา
อือฮึ อ๋อนั่นก็คือรายการ พี จี เอ สิงห์ Junior Golf Ranking สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ
ครับ นอกจากนั้นนะครับ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการวิ่งนะครับ
น
ออกกำลังกายเรามีความคืบหน้า
ี่ สา วๆนี่เป็นวิ่งแบบว่าขอนิดนึงแบบ private สำหรับสาวๆล้วนนะคะแล้วก็เปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวคุณผู้ชมสามารถที่จะไปยื่นใบสมัครได้เพราะว่าจะไปแข่งขันกันจริงคือช่วงวันที่เดือนสิงหาคมนะคะนั่นคือหัวหิน
อ่า <chuckles> อ่า ใช่ ใช่
Women Half Marathon นั่นเองค่ะ
โอ้ น่าไปส่องมากรายการนี้ <laughs>
<laughs> ไปส่องแบบว่าน้องน้องหรือน้องน้องหรือว่า
ไปส่องดูนักวิ่งไง
อ๋อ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 แข็งแรงแข็งแรง
อืม อ่าให้กำลังใจนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของออนทัวร์
on tour นะคะไหนๆส่องแล้วก็ไปส่องนกยูงนิดนึงนะ
อ่านกยูงขาวใช่ไหมเห็นบอก
ขาวอวบ <laughs> รำแพนสวย
อื้อหือ ใช่ นี่ก็น่าส่องเหมือนกันนะฮะ
ส่อง <laughs> นั่นคือนกยูงที่นครปฐมนั่นเองค่ะ
ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของกัปตันโจ๊กนะครับเจษฎา พ่วงนะคุณมีไปยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่กับสโมสรโอสถสภาเดี๋ยวมีให้ได้ทราบครับ
อืม ค่ะ
Sport Society สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ช่วง Sport Society ในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนนะคะ ซึ่งรายการนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลย เพราะว่าน้องๆเยาวชนที่เข้ารอบนี้นะคะ ก็จะไปแข่งขันในระดับนานาชาติด้วย นั่นก็คือ ที จี เอ สิงห์ Junior Golf Ranking สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สนามที่ หก ซึ่งถือว่าเป็นสนามปิดแมตช์ซีซั่นนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ในช่วงนี้สาวๆนะคะ ที่อยากจะไปวิ่งนะคะ แล้วก็ไปวิ่งแบบฮาล์ฟมาราธอนนะคะ เจี๊ยบมีกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะ แล้วก็เปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วสำหรับหัวหิน Women Half Marathon สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ภายใต้คอนเซปต์นะคะ Beauty Health and Energy นั่นเองค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ไปกันที่สนามกอล์ฟ Rolling Golf Resort and Spa จังหวัดนครนายกนะครับ นี่เป็นกอล์ฟเยาวชน ที จี เอ สิงห์ Junior Golf Ranking สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สนามที่ หก ซึ่งก็เป็นสนามปิดฤดูกาลของการแข่งขันในปีที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับ โดยรายการนี้ก็จะคัดนักกอล์ฟเข้าร่วมเป็นเยาวชนทีมชาติไทย ไปร่วมแข่งขันในรายการ ไอ เอ็ม จี Junior World Golf Championship หรือว่า เอฟ ซี จี Callaway World Junior ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับโดยในคลาส D ก็เป็นน้องมะลิครับขวัญชนกบุญจันทร์นักกอล์ฟวัย สิบเอ็ด ปีที่คว้าแชมป์
ภูมิใจมากเลยค่ะที่เราชนะ เพราะว่า วันนี้หนูใช้พลังไปเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูต้องเดินแล้วก็ตีไปด้วยอะค่ะ แล้วก็ภูมิใจค่ะ ขอบคุณที่โค้ชและโปรทุกคนนะคะ ที่สอนหนูให้เล่นกอล์ฟแล้วก็ให้ตีกอล์ฟเก่งค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวหนูนะคะ ในการสนับสนุนหนูให้ตีกอล์ฟค่ะ
ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันมือหนึ่งหญิงของไทยครับ ก่อนที่จะเข้าร่วมรายการ Yonex All England Open Badminton Championship สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองเบอร์มิงแฮมในประเทศอังกฤษ ซึ่งตอนนี้รัชนกเองก็เดินทางถึงประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นมือวางอันดับที่สี่ของรายการนี้ และจะประเดิมรอบแรกในประเภทหญิงเดี่ยว เจอกับคริสตินคูบ้ามือ ห้าสิบห้า ของโลกจากเอสโตเนีย ซึ่งน้องเมรัชนกเองก็บอกว่าก่อนหน้านี้แข่งสามรายการใหญ่ในช่วงต้นปี ก็ได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งที่ยังต้องปรับปรุง รายการนี้เจอกับมือ ห้าสิบห้า ของโลกก็จะต้องพยายามเอาชนะให้ได้ และจะพยายามเล่นให้เป็นธรรมชาติของตัวเอง
ค่ะก็สำหรับสายการแข่งขันของรายการ All England ค่ะก็ ก็จะเจอกับยุโรปในรอบแรกค่ะ ก็ไม่ ไม่ได้เชิงว่าจะมั่นใจเลยขนาดนั้นเพียงแค่ว่าอยากพยายามเล่นให้เป็นธรรมชาติของตัวเองแล้วก็ ถึงแม้เกมรูปแบบการเล่นอย่างเงี้ยคือเราก็รู้ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราเราก็ต้องพยายามปรับตัวเองให้ ตามสถานการณ์ให้ดีที่สุดค่ะสำหรับรายการ All England ค่ะเมย์ก็มองว่าอย่างน้อยก็ต้องพยายามเข้าถึงรอบ semi-final ให้ได้ค่ะในรายการแข่งขัน All England ในปีนี้ค่ะรวมถึงการแข่งขันอีกหลายๆรายการที่จะมีที่จะเกิดขึ้นแล้วก็รวมถึงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบบวกหนึ่งค่ะก็เมย์เองก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็จะพยายาม มีเป้าหมายของตัวเองให้ ให้มันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็อยากให้แฟนกีฬาชาวไทยช่วยให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขัน ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆค่ะ
ปิดท้ายด้วยความเคลื่อนไหวของการแข่งขันวิ่งหัวหิน Women Half Marathon สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งว่ากันว่าเป็นงานวิ่งในฝันสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะภายใต้คอนเซปต์ Beauty Health and Energy ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร โดยจะแข่งกันในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ โดยรายการนี้ก็นับเป็นสนามวิ่งมาตรฐานระดับสากลที่ออกแบบมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะในฐานะงานวิ่ง Friendship Race กับรายการวิ่งมาราธอนหญิงล้วนที่ใหญ่ที่สุดในโลกของประเทศญี่ปุ่น อย่าง Nagoya Women's Marathon โดยจะออกสตาร์ทที่สวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ ผ่านสถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของเมืองหัวหิน ท่ามกลางสายลมและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของท้องทะเล ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังไกลกังวลหอนาฬิกาตลาดโต้รุ่งสวนน้ำวานานาวาหาดเขาตะเกียบ และเส้นชัยที่อุทยานราชภัฏ และยังมีกิจกรรมพิเศษวิ่ง Color Splash Run ซึ่งเปิดโอกาสให้นักวิ่งร่วมสนุกสนานไปกับการสาดสีบนชายหาด ผสมผสานด้วยดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์สุดมันตลอดระยะทาง สี่ กิโลเมตร บนชายหาดเขาตะเกียบ รับสมัครอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สปอร์ตรู สนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X ปัญหานี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้นะครับ ในกรณีที่ท่านนักกอล์ฟตีลูกเข้าไปอยู่ในเขตใกล้เคียงกับอุปสรรค แล้วไม่สามารถที่จะเข้าไปยืนจดตีกอล์ฟได้แบบปกติ ท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะยืนคล่อมทิศทางของลูก ไม่ว่าจะเป็นทิศทางการตีหรือว่า แนวทางด้านหลังของลูกนั้นสามารถทำได้หรือไม่ และถ้าหากว่าทำไปแล้วจะผิดกฎและถูกปรับเท่าไหร่ น่าสนใจครับ
Shake a tambourine, you go and get yourself a whistle and blow. Get it. Shake a tambourine and blow. Any kind of whistle, let's blow. Suck it to your biscuit and blow.
ครับอันนี้เป็น วิธีการตีลูกนะครับที่ กฎห้ามไว้นะครับคือ การที่ผู้เล่นไปยืนคล่อมลายนะฮะก่อนทำสโตรกนะครับ ยืนทั้งสองแนวเลยนะฮะทั้งทั้งส่วนต่อก็ไม่ได้เหยียบเส้นนั้นก็ไม่ได้นะครับ
Shake a tambourine, you go and get yourself a whistle and
ฉะนั้น ลูกนี้เนี่ยนับทั้งหมดหกสโตรกนะครับ ดูนะครับเขาทำยังไง ครั้งแรกไปยืนคล่อมลายเนี่ยถูกปรับไปแล้วสองนะฮะใน stroke play นะครับ ตีผิดอีกหนึ่งเป็นสาม นะครับเสร็จแล้ว ยืนคล่อมลายอยู่เหมือนเดิม พอตีผิดเนี่ย จบไปแล้วนะฮะหมายความว่า เหตุการณ์นั้นโดนปรับไปเรียบร้อย ตีใหม่ยังยืนคล่อมลายอยู่โดนอีกสอง ตีลูกครั้งนี้ถูกลูกแต่ลูกตกน้ำ ก็เป็นสามสโตรกนะครับเฉพาะเฉพาะตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นหกสโตรกนะครับเดี๋ยวต้อง drop ขึ้นจากน้ำอะไรต่อก็เป็นเรื่องต่อไปแต่ว่าที่เขาทำไปแล้วเนี่ยคำตอบก็คือหกสโตรกครับ
I just wanna holler when my soul feel free now.
Sport on Tour สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ช่วง Sport Tour ในวันนี้นะคะ เรายังอยู่ที่สวนนกยูงสามพันค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมความสวยงามของนกยูงสายพันธุ์อินเดียขาว ซึ่งนี่นะคะเห็นเลยนะคะว่าน้องๆเตรียมต้อนรับแล้วค่ะ นอกจากนกยูงแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังจะมีไก่ฟ้า ซึ่งตอนนี้ที่เราให้อาหารอยู่เป็นไก่ฟ้าหลังขาวนะคะ ตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้สวยงามแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเมียก็จะเป็นสีน้ำตาล กินแล้วกินแล้ว เดินเพลินๆมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ และเจ๊ยบนะคะก็มาแวะที่กรงนี้นะคะ กรงนี้ก็จะเป็นน้องไก่ฟ้าเหมือนกันนะคะ ที่เราเห็นเมื่อกี้ก็เป็นไก่ฟ้าหลังขาวนะคะ แล้วก็มีไก่ฟ้าโกลเด้นด้วยนะคะ ข้างบนหัวเขาก็จะเป็นสีทองนะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูกันว่า ตัวไหนตัวผู้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่ะ ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับที่นี่นะคะสวนนกยูงสามพรานนะคะ นอกจากนกยูงที่สวยงามแล้วนะคะ ยังมีไก่ฟ้าหลายสายพันธุ์ค่ะในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูแกะแล้วก็ยังกวางดาวอีกด้วยค่ะ ใครนะคะที่มาแถวนี้นะคะ นครปฐมนะคะมาได้ค่ะ ที่สวนนกยูงสามพรานค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ
Sport Hero สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X ช่วงของ Sport Hero นะครับอยู่กับกัปตันโจ๊กเจษฎาภูนคุณมี กัปตันทีมในตำนานของสโมสรโอสถสภา วันนี้เจษฎาจะมาเล่าให้ฟังถึงจุดพลิกผันที่ทำให้ตัวเองนั้นได้เข้ามาฝังตัวอยู่กับสโมสรโอสถสภา ทีมใหญ่ในกรุงเทพและก็มีโอกาสได้รับการศึกษาต่อในระดับมัธยมตอนปลายกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนจตุรมิตรที่เป็นที่ใฝ่ฝันของบรรดาเด็กๆหลายๆคน
ผมเรียนมต้นที่ ที่บ้านเนี่ยฮะ ช่วงที่ไม่มีแข่งตอนเย็นก็จะมาซ้อมบอลกับพวกพี่ๆ พวกพี่ๆตำรวจพี่ๆ อ่าข้าราชการในบ้านหรือว่าพวกพี่ๆแถวบ้านเล่นกันก็มาเล่นกันทุกวันเลิกเรียนครับมต้น เลิกเรียนก็ พี่ชายโค้ชโต่ย ศิริศักดิ์ยอดญาติไทยคุณหมอดนัยยอดญาติไทย ซึ่งท่านเป็นหมออยู่ที่บ้าน แกก็เป็นอดีตนักฟุตบอลเหมือนกัน ของมหาสารคามนั่นแหละแกเห็นแววเห็นแววของผมว่าเอ๊ะเด็กคนนี้มัน มีความตั้งใจเรามาซ้อมทุกวันถ้าเป็นเด็กรุ่นเดียวกันเนี่ยจะไม่มี จะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็จะ ออยู่บ้านหรือทำเกษตรกรรมทำอะไรกันไปแต่ว่า ผมจะมาซ้อมทุกวันทุกวันมาเล่นบอลมาเตะบอลกับพี่ๆเขาทุกวันจนคุณหมอดนัยเนี่ยเห็นแววว่าเออเด็กคนนี้มันมันน่าส่งเสริมแกก็เลยคุยกับโค้ชโต่ยส่งผมมาอยู่กับโค้ชโต่ยมาฝึกอยู่กับโอสถสภา ตอนนั้นโค้ชโต่ยเล่นอยู่ที่โอสถสภาอยู่ก็ มาเก็บบอลให้โอสถตอนนั้นอายุสิบห้าเข้ามากรุงเทพครับ เก็บบอลให้โอสถอยู่ปีหนึ่งแล้วก็ เข้าไปคัดบอลที่กรุงเทพคริสเตียน ก็ได้เรียนที่กรุงเทพคริสเตียนช่วงม.ปลายครับผมนั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้นที่เข้ามาอยู่กรุงเทพครับ ตอนนั้นผมอยู่คริสเตียนเนี่ย ในช่วงม.ปลายผมก็ยังเล่น ผมเล่นฟุตบอลเยาวชนให้กับโอสถสภาช่วงนั้นฟุตบอลก็จะมีฟุตบอลพานาโซนิกเยาวชนพานาโซนิกผมก็เล่นให้โอสถสภาทุกปีตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก เล่นให้โอสถตลอด พอพอจบม.ปลายที่กรุงเทพคริสเตียนก็ ขึ้นชุดใหญ่ขึ้นชุดใหญ่ที่โอสถสภาเลย แต่ว่าช่วงที่ขึ้นมาก็ยังยังยังเป็นแค่ตัวสำรอง ตัวที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่แล้วแต่จังหวะยังไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงครับช่วงนั้นก็ มีพี่วังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลโค้ชเบ้ที่ยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าผมผมเล่นไม่ทันผมเล่นไม่ทันโค้ชเบ้กับโค้ชโต่ยแต่เล่นมาทันมาทันพี่วัง ครับ ช่วงช่วงช่วงปลายๆของพี่วังที่ที่กลับมาเล่นโอสถ ผมใช้เวลาช่วงที่อยู่โอสถสภามันมันเข้าเข้าออกออก หมายถึงว่าลงลงตัวจริงบ้างลงสำรองบ้างแต่มาช่วงมา มามาพีคที่ลงตลอดก็คือช่วงที่ อาจารย์อาหารเข้ามาทำ ผมไม่แน่ใจว่าช่วงประมาณปีไหนช่วงอาจารย์อาหารมาทำคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ถ่ายเทนักฟุตบอล รุ่นรุ่นรุ่นเก่าๆ อ่า และช่วงนั้นผมก็ได้ลงตลอดลงเป็นตัวจริงเป็นกัปตันทีมมาตลอดแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ลง ลงลงตัวจริงบ้างสำรองบ้าง แต่มีช่วงที่ลงตัวจริงตลอดคือช่วงที่อาจารย์อาหารเข้ามาทำแล้วก็เป็นกัปตันทีมแล้วก็ จำได้ว่าปีแรกที่ลงเนี่ย รู้สึกว่าจะโดน โดนแบนไปครั้งเดียวโดนแบนไปแมตช์เดียวแต่นอกนั้นช่วยทีมอยู่ตลอด
ชีวิตช่วงแรกๆมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้วนะครับสำหรับ่เด็กที่มาจากต่างจังหวัด
ใช อืม แต่ช่วงที่เก็บลูกบอลเนี่ย เขาก็ต้องดูทริกเทคนิคของรุ่นพี่นะ
ก็ก็ใช่นะแต่สิ่งหนึ่งที่ได้จากการเล่นกีฬาแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามากรุงเทพก็คือ
อืม
เจษฎา ภู่นคุณมีมีโอกาสได้เรียนโรงเรียนใหญ่
โอ้โฮ
กรุงเทพคริสเตียน
หล่อด้วย <chuckles> คือโรงเรียนเนี้ยนะคะ
อืม
ก็เป็นโรงเรียนที่แบบว่าเขาเรียกว่าโด่งดังในเรื่องของฟุตบอลโดยเฉพาะเลยนะคะ คุณพี่เคยอยากจะมาเรียนไหมคะ?
อ๋อก็เคยแต่วาสนาไม่มีแบบเจษฎาเขาไง
<chuckles> เออ ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจนะคะ สำหรับหลาย ๆ คนที่ชื่นชอบเรื่องของกีฬาไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนนะคะ ก็มีวินัยใส่ใจ แล้วก็เรื่องของแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
ครับส่วนสัปดาห์หน้าเราก็ยังคงมีเรื่องของการแข่งขันกอล์ฟในระดับเยาวชนนะครับที่จะมาให้ได้ทราบกันสนามนี้เป็นสนามสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ นั่นคือ ที จี เอ สิงห์ Junior Golf Ranking นั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็รายการของเราจะอัปเดตคุณผู้ชมนะคะ ตามติดทุกสนามเลย วันนี้เราสองคนต้อง เอ่อขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะคะ นั่นคือบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดค่ะ
สายการบินไทยแอร์เอเชีย
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ
อย่าลืมนะครับ ดูซ้ำดูซ้อนดูย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage เปิดบันทึกกีฬาและก็ YouTube Channel ด้วย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เรื่องของอากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วย และรวมถึงโควิด สิบเก้า ก็ยังอยู่ค่ะ วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ